สบายดีพี่น้อง
ให้
อ่ะบอกหน่อยไหมลูก สบายดีปะลุง
ให้ลุง
ลงกำทักทายสบายดีเบิร์สุขุสุคนเบิร์สุหมองสุบอนเด้อบ่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวหรืออยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องพบพ้อกันในคลิปวิดีโอนี้ แม่คอมและไอคอมก็จะมาขอบใจ อานาเอื้อยแก้วและกระทานหมอเจนจิลาอยู่ทางประเทศ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องหรือว่าอยู่ประเทศอเมริกานั่นเอง อ่าเพิ่นก็ได้ผากเงินมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ไอคอมเนาะ ตั้งแต่พุ่นแหละหลายมื้อก่อนเนาะแต่ว่าแม่คอมหาก็ได้ไปเอามาเมื่อวานนี้ วันเกิดไอคอมก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพุ่นละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ละฮัม สิบแปด สิบเก้าประมาณวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละเนาะลงหน้าลงหลังพี่น้อง อ้าววันที่เท่าไหร่ก็ยาดอกพี่น้องเอ้ยมันได้ผ่านมาแล้วเนาะ ถือว่า เอื้อยและก็ท่านหมอเจนก็ถือว่าเป็น อ่า ผู้ใหญ่ใจดีที่คอย อุปถัมภ์ครอบครัวของคอมมี่ลูกชาวนาตลอดมาเนาะ ช่วยเหลือเกื้อกูล ฮักแพงแบ่งปัน ครอบครัวเฮาบ่เคยปะบ่เคยถิ้ม อ่าวางอัน อัน แม่ค่อมเกิดลูกเนาะเอื้อยเพิ่นก็ฝากเงินมาผูกแขน อ่าหลานน้อยแหน่ผูกแขนเฮาแหน่ โอ้ยอย่าบายติลูก <laughs> มันสะเทือนนะ วางอ่า สิลงนาปีกายนี้เอื้อยเพิ่นก็ฝากเงินมา ช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเตียงแล้วก็เพิ่นก็ให้ อันน่ะ เฮานำพอได้ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันแล้วก็ให้เฒ่าแม่นำวางวันเกิดเฮาวางเดือนสิบสองเอื้อยเพิ่นก็ฝากมาให้ถือว่าเพิ่นก็เป็น ผู้ใหญ่ที่คอย support แม่ค่อมตลอดมาเนาะ เฮาเองก็บ่มีหยังตอบแทน เอื้อยและก็ท่านหมอเจนเนาะ สำหรับมื้อวันเกิดไอคอมที่ผ่านมานี้ เพิ่นก็ฝากเงินมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ไอคอมมีจำนวนอยู่ อ๋ออย่าบังติลง <laughs> อย่าบังติเลย เป็นตากล้องให้อีกมีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องแม่คอมก็ได้ อ่าเปลี่ยนแลกเป็นเงินกีบมาก็ได้อยู่หนึ่งล้านสามแสนกับสห้าพันกีบ
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล
อ้าวขอบใจป้าแก้วก่อนติคันอยากได้ ลูกดังดิดิ้
ไปเลยปลาแก ว
ขอบใจเด้อป้าแก้วขอบใจเด้อเอื้อยเจนจิลา
ไปเลยเต้นดีด้า
อ่า อวยพรให้ป้าหน่อยติแหละ ให้ป้ากับเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
หรือรู้ห้าเลย
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
เรื่องไข่ยังไม่
ให้มีอายุมั่นขวัญยื
ไม่
น
ชวนนื่น
เป็นห่มโพห่มไทรให้ท้าวคอมมี่ตลอดไป พอนะแม่
ไม่ไปด้วยอะไร
เอาบอกคือแม่พาว่าเอาแล้วเป็นห่มโพห่มไทรให้ท้าวคอมมี่ตลอดไป
ไอ้
ให้ป้ากับเอื้อยเจริญรุ่งเรืองเด้อ
เรื่องน้องเฮืองเด้อ
ร่ำร่ำรวยรวยกว่าเก่า
เรื่อยก็เก่า
เอ้าเงินเจ้านี่ไป เจ้าสิได้เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง เจ้าเจ้าได้เงินนี่เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
ซื้อขนมกินค่ะ
ไปซื้อขนมกิน เอ้าเงินหลายปานนั้น เงินลูกสิซื้อเบิดบ่นี่
ว่า
บ่บ่ปันให้น้องแหน่บ่
ปัน
ฮะ
ปัน
ปันให้น้องเท่าใด
สอง
บ่ปันให้แม่เลาแหน่บ่มันพอได้ซื้อน้ำมันนี่
เฮ้ย
ฮะ
น้ำมันนี่ไหน
เออซื้อน้ำมันใส่รถไถลงนาแล้วนี่
โอ้
โอ้พู้นน่ะ ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อให้ อ่าเราเองก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำขอบมกขอบใจอวยชัยให้พรขอให้เอื้อยและก็ท่านหมอเจนจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เจริญรุ่งเรืองเด้อร่ำร่ำรวยรวยเฮ็ดมาค้าขึ้นทำลัดอ่าเฮ็ดละเฮ็ดการก็ให้เลื่อนชั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตเด้อท่านหมอเอ้ย เอื้อยก็สุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยภัยไข้เจ็บเนาะขอขอบใจหลายๆมั่งมีร่ำรวย ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็คือแม่คอมเว้าหั้นเนาะเพิ่นก็เคยช่วยเหลือแม่คอมตลอดมา อ่า เปิด เฟซมื้อน่ะผัดอันเอื้อยเพิ่นว่าวันเกิดท้าวคอมบ่เราโพสต์เราแชร์โพสต์ออกมาในเฟซเนาะเพิ่นว่า มื้อนี้วันเกิดท้าวคอมบ่เพิ่นว่า
งั้นก็หมายออก
โดยท้าวคอมนี่ครบรอบห้าปีแล้วเนาะ สิเป็นบ่าวแล้วหน้าใหญ่เปิ้นเวิ้นแล้ว
เอ๊ะหนักไหมวะ
ครบรอบห้าปีแล้วเด้อ อันพอดีตื่นมามื้อเช้าเอื้อยเพิ่นว่า ฝากเงินให้วันเกิดอ้ายคอมหนึ่งร้อยดอลลาร์เด้อเพิ่นว่าขอขอบใจหลายๆ เอื้อยเพิ่นบ่เคยเว้าล่วงหน้าดอกว่าสิให้เท่านั้นเท่านี้เนาะแต่ว่าฮอดยามเพิ่นให้แล้วเพิ่นฝากปั๊บมาโลดเพิ่นก็ อ่าถือว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยกับครอบครัวอ่ากับ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นดีใจเว้าจนบ่ถูกถือว่าเอื้อยเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยกับครอบครัวเราตลอดมาเนาะ ถ้าเอาคอมมี่หลังจากได้เงินก็ หอบไปไวๆเลย พอคอมกับพายกระตากระบุงอีกแล้ว
สบายพี่น้อง
หุ้ยเห็นพอคอมยามใดละมืดตลอด
คนดำ
เฮ้ย พานป่าล่าเห็ด
น้ำท่านมันเหรอ
ทุกน้ำนั่นกระพูนกระพุ้ยบ่ อืม ไผได้เห็ดได้ฮอนก็จังว่าสิไปหาเห็ดน่ะ เฮ้อ
จะโพส
เห็นเขาจะโพสต์ในโทรศัพท์
คือปวก
ตื่นโตแล้วโอ้ยเงินข่อยเหี้ย
ว้าเงินมันเหียใจ
เอ้า ท้าวคอมเด้นี่จับจับเงินไปนี่แหละ โอ้ยเก็บก่อน อ่ะ พรานป่าล่าเห็ดทุกเช้าทุกแลง คันบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดแล้วกินบ่ได้นอนบ่หลับ ฝากติดตามทางช่องพ่อคอมมี่ Channel เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเก็บเห็ด ถ่ายทอดสด ช่องแม่คอมเนี่ยแม่นประจำการอยู่เรือนพี่น้อง บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนทางใด
นอนกับพันเห็นพี่น้องเห็ดนะ
นอนก็จนพันเห็น อ้าโต
จักโดนใดโดนยา
<laughs> ลูกชายก็จ้องสิไปนำบัดนี้จักสิไปรอดหรือบ่จักสิไปฮอดไสแล้วนี่นะ หาก็มาแต่ส่งสการแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็ไปต่ออีกแหละ เบบีดำนี่ก็นอนกุจูด บรรยากาศลมเย็นเย็นเนาะ ส่ำเพิ่นสินอนแหล้วอยู่ในตารางนี่ อ้ายไปหาเห็ดนำพ่อแล้วบักหลาบักหลาขี้เกียจกินหน้านี่นอนเฉยเนาะ บักหลานี่นอนหลายจนหัวเปเลยเด้อบักหลานี่เด้อ นอนแต่ข้างเดียวหัวเปเลยเด้อ ท้าวไอทีเบบีดำหรือว่าท้าวบัวขาว เกิดมาชาติเดียวก็เป็นคนหลายชื่อบ่หำ นั่งอยู่ในตารางเรือนลมพัดช่วยช่วยเพิ่นละนอนหลับดีขนาด ถือว่าคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบมุกขอบใจ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวคอมมี่ตลอดมาเนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คน ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเจริญรุ่งเรืองเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คือเก่าสำหรับคลิปนี้สบายดี